และพื้นฐานของความเป็นพี่น้องเนี่ยมันทำให้ คนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยรู้สึกได้ถึงว่าที่จริงแล้วเนี่ยพี่น้องคนอื่นๆเนี่ยก็ให้การเป็นห่วงให้การดูแลซึ่งกันและกันและมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของ ชีวิตของคนหนึ่งๆได้
อีกวิธีการหนึ่งก็คือการที่เราเนี่ย เข้าหา <coughs> การที่เราเนี่ยไปเรียนตัฟซีรหรือว่าไปเรียนกุรอานในที่กรุงเทพเนี่ยเราจะไปเรียนทุกๆวันอังคารเนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นประเด็นสำคัญเลยที่ค่อนข้างว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนเลยก็ได้ จุดเปลี่ยนที่สำคัญเลยว่า เราในฐานะที่เป็นมุสลิมเนี่ย เราใช้เวลา18ชั่วโมงเต็มหรือบางคนเนี่ย10ชั่วโมงเต็มกับการเรียนอย่างอื่นในขณะที่เวลาที่เราให้กุรอานกับการเรียนตัฟซีรกับการเรียนความหมายที่แท้จริงที่เราได้ส่งมาเนี่ยเวลาเนี่ยมันแทบจะให้ได้ต่างกันมากแค่ระยะเวลาการให้ระหว่างให้ดุนยากับให้อัลลอฮ์เนี่ยมันก็ต่างกันมาก แต่วิธีการที่เราอย่างน้อยเนี่ยเราได้ไปแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยได้ ศึกษาความหมายที่แท้จริงจะทำให้เราสามารถที่จะเข้มแข็งแล้วก็เข้าใจต่อหลักการว่าอันไหนมันควรที่จะ ยึดหลักเป็นแก่นแท้อันไหนที่เราควรจะโอเคอารมณ์อร่วยให้ได้อย่างเรื่องของ ชิริกมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องยึดมั่นแล้วก็ยึดหลักไม่สามารถที่จะอ่อนลงมาได้แต่ในบางเรื่องอย่างเรื่องอื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการละหมาดหรือว่าอะไรเงี้ยบางสิ่งบางอย่างมันก็พอที่จะอารมณ์อร่วยให้ได้เช่น บางอย่างสมมติถ้าติดสอบจริงๆในเวลาละหมาดเงี้ยเราก็พยายามคุยกับอาจารย์ก่อนอะไรเงี้ยว่าอาจารย์สามารถให้ผมขอเลท15นาทีหรือ10นาทีก่อนจะเข้าห้องสอบซึ่งที่ผมเคยทำมาเนี่ยอาจารย์เขาไม่ว่าเลยและสามารถทำได้
คนที่เป็นหมอหรือคนที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยต้องเรียบร้อยต้องเกลี้ยงเกลาต้องสะอาดต้องเนียบอย่างเงี้ยอยู่ๆโผล่มาคนนึงมีเคราอย่างเงี้ยตอนนั้นนะครับกำลังอยู่ในตึกผู้ป่วยนะครับแล้วก็ อาจารย์ก็กำลังจะเดินเข้ามาสอน พออาจารย์เดินเข้ามาเสร็จนะครับก็เห็นผมมีเคราคือเขา เสียงดังลั่นลั่นลั่นตึกเลยก็ว่าได้โดยเป็นคำด่าเป็นคำที่มองว่า สกปรกทำตัวสกปรกทำตัวไม่สะอาดอย่างนี้จะเป็นหมอได้ยังไง
พูดต่อหน้าเพื่อนๆ
พูดต่อหน้าเพื่อนๆต่อหน้าพยาบาลต่อหน้าคนไข้ของผม
ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยโดนอาจารย์ ว่ากลางห้องเลยว่าคุณครั้งต่อไปเนี่ยผมหวังว่าคุณจะเอามันออกไปแล้วก็จะไม่มีนะไม่งั้นผมไม่อนุญาตให้คุณเข้าห้องเรียน ผมวันนั้นผมก็โดนไปผมก็บอกว่าผมทำไม่ได้ครับว่ามันด้วยกับผมเป็น Islam เขาให้ไว้อะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์เขาบอกว่าคุณมีหลักฐานหรือเปล่าคุณเอาอะไรที่ไหนมาพูดอะไรเขาก็จะประมาณว่าที่คุณทำเนี่ย มันถูกต้องจริงหรือเปล่าเขาก็บอกว่าเขามีเพื่อนที่เป็นมุสลิมเหมือนกันเขาก็ไม่เห็นต้องไว้อะไรเลย
แต่ผมไม่ได้ตอบโต้ ในช่วงระยะเวลานั้นผมรู้สึกว่าแม้ว่าเราจะอธิบายขนาดไหนเนี่ย มันก็ไม่มีผล ในขณะที่เขาเนี่ยก็เป็นอาจารย์ด้วยผมใช้วิธีการนิ่ง
ผมก็พยายามอธิบายแล้วก็เอาหลักฐานไปให้เขาดูจนสุดท้ายเนี่ยตอนนี้มาล่าสุดเนี่ยก็อัลฮัมดุลิลละห์ที่ประเด็นการไว้เคราเนี่ยก็ลดลงอาจารย์หลายๆท่านเนี่ยก็ไม่ถามแต่ว่าจะมีคนอาจารย์เนี่ยมักจะมาแซวมากกว่าว่าเป็นพวกคลั่งลัทธิศาสนาหรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจารย์เขาก็ถามมาผมก็บอกว่าอ๋อ มันไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าคือเราพยายามทำในสิ่งที่มันหลักการเขาบอกไว้แล้วก็พยายามทำให้มันได้มากที่สุด
เราต้องบอกหรือแสดงจุดยืนก่อนว่าอะไรคือจุดยืนของเราอย่างเช่นไว้เคราเราก็ต้องบอกให้เขาเห็นว่าเราเนี่ยต้องไว้เครา แต่หลังจากนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องเป็นตัวอย่าง ทำตัวเป็นตัวอย่างเข้าเรียนให้ตรงเวลาออกตรวจคนไข้สม่ำเสมอ มีกิริยามารยาทที่ดีให้เกียรติผู้อาวุโสให้เกียรติคนไข้ให้เกียรติอาจารย์ให้เกียรติพยาบาลเวลาอาจารย์ท่านนี้สอนเนี่ยผมจะนั่งข้างหน้าสุด แล้วก็อาจารย์ท่านนี้จะสอนอะไรเนี่ยผมจะอ่านหนังสือมาก่อนเรื่องนี้ แล้วก็ ต้องเข้าใจเรื่องที่เขากำลังจะสอนเวลาเขาถามปุ๊บเนี่ยเราพร้อมที่จะมีคำตอบแล้วก็พร้อมที่จะมีคำถามนั้นมุมมองเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนว่าเนี่ยมันเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนไม่ใช่เด็กที่ไว้เคราตามแฟชั่นเหมือนกับทั่วๆไปที่อาจารย์ได้รับข้อมูลมา
วิธีการแก้ไขผมก็พยายามผูกเนคไทด้วยในส่วนหนึ่งเพื่อที่จะได้เห็นว่ามันการไว้เคราเนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่เรียบร้อยนะผมเนี่ยก็เรียบร้อยผมก็ผูกไทเหมือนกัน
ในที่สุดหลังจากที่ก่อนที่จะลงจากตึกนั้นเนี่ยอาจารย์กลับเป็นคนที่สนิทกับเรามาก ทุกครั้งที่เจอกับเราเนี่ยอาจารย์ก็จะกอดคอพูดคุยแล้วก็ไม่ให้การต่อว่าต่อขานเรื่องเขาของเราตั้งแต่นั้นมา กุนตุมค็อยรอุมมะตินอุคริยัตลินนาสตะมุรูนบิลมะอรูฟวะตันเฮานะอานิลมุนกัรวะตุมินูนบิลลาห์นะครับซึ่งมีความหมายว่า พวกเจ้านั้นเป็นประชาชาติที่ดีเลิศ ซึ่งถูกให้อุบัติขึ้นสำหรับมนุษยชาตินะครับโดยที่พวกเจ้า ใช้ให้ปฏิบัติสิ่งที่ชอบและห้ามไม่ให้ปฏิบัติสิ่งที่ไม่ชอบและศรัทธาต่ออัลลอฮ์ นะครับ เนี่ยอัลลอฮ์ การันตีความเป็นประชาชาติตัวอย่างให้กับเรา ด้วยกับการที่เราเนี่ยเรียกร้องมนุษย์ไปสู่อัลลอฮ์ แล้วก็ห้ามปราส่งเสริมให้ทำความดีและห้ามปรามจากการทำความชั่ว แต่เราจะทำยังไงให้การเป็นประชาชาติตัวอย่างเนี่ยมันถูกประจักษ์ขึ้น ที่ตัวเรา ครอบครัวเรา แล้วก็สังคมของเรา นะครับ พวกท่านเนี่ย มีโอกาสมากกว่าพวกผมที่อยู่ในเมืองไทย เวลาพวกเราอยู่ในเมืองไทยเนี่ยพวกเราจะคิดงานดะวะห์เนี่ยก็มีส่วนน้อยที่จะคิดงานดะวะห์ให้ครอบคลุมทั่วทั้งภูมิภาคด้วยข้อจำกัดของอาณาบริเวณ แต่พวกท่านเนี่ยอยู่ใน โลกของความรู้ อยู่ที่ การ วิสัยทัศน์ของพวกท่านเนี่ยก็ควรจะเป็นวิสัยทัศน์ที่มีความยิ่งใหญ่และมีความตั้งใจและมีระบบแบบแผนมากกว่าพวกเราที่เมืองไทย
ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนในสถาบันก็ควรจะต้องมีกลุ่มยามะอะห์เล็กๆที่เอาไว้ซึ่งดูแลกันและกันแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่มันจะทำให้เราสามารถใช้ชีวิตด้วยกับอีหม่านที่มั่นคงได้หนึ่งเราต้องหางานศาสนาสักอย่างหนึ่งอะไรก็ได้ทำไม่ว่าจะเป็นการเผยแพร่ข้อมูลทางเว็บไซต์หรือการจัดค่ายหรือการเข้ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเพื่อทำงานศาสนาหรือออกไปเผยแพร่ศาสนาอะไรก็ได้อย่างน้อยเราจะต้องมีงานทำของศาสนาสักอย่างหนึ่งเพื่อมันจะเป็นการที่เราเนี่ยจะไม่อยู่กับที่แล้วก็หาข้อมูลตลอดเวลาแล้วเราก็เหมือนกับเรามีหน้าที่หนึ่งที่มันจะช่วยดึงเราไว้ไม่ให้เราหลุดออกจากกรอบนี้ในการที่เราจะทำหน้าที่เพื่อ Islam ด้วยไม่งั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีตรงนี้ไม่มียามะอะห์ให้เราเรียนหนังสืออย่างเดียวเนี่ยผมว่ามันเป็นการยากที่เราจะรักษาอีมาน
ในขณะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสัญญาว่า ก่อนวันกิยามะห์เนี่ย Islam จะปกครองโลก พวกเรา จะ รอคอยการกลับมาของ Islam ในขณะที่ เรามองคนอื่นทำหรือเราจะเป็นคนที่เข้าไปมีส่วนร่วมที่จะทำให้ Islam เนี่ยกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนต้องตัดสินใจ แล้วก็ ทุ่มตัวนะครับเพื่อการกลับมาของ Islam แบบ full time นะครับแบบไม่ใช่แบบ part time อีกต่อไปอย่าลืมดูอาให้กับพี่น้องที่อยู่ในเมืองไทยด้วยนะครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
الصبح بدا من طلعته والليل.